สวัสดีค่ะสาวๆกลับมาเจอกับ updo by buablink อีกแล้วนะคะแหมเห็นไหมคะชุดวันนี้ของบัวนั้นดูฟรุ้งฟริ้งมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะมีคนถามอีกว่าของอะไรของ Fairy Godmother นะคะก็วันนี้นะคะเราจะทำผมไปงานกันค่ะเราเห็นชุดความประดับฟรุ้งฟริ้งแล้วก็ต้องรู้กันแล้วใช่ไหมว่าผมของเราวันนี้ก็จะต้องฟรุ้งฟริ้งมากๆเลยนะคะที่สำคัญค่ะ ตาโต เรามีพระเอกของงานนี้นั่นก็คือหนังยางค่ะเราจะใช้เพียงแค่หนังยางเท่านั้นนะคะในการทำผมทรงฟรุ้งฟริ้งของเราค่ะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะก็ง่ายมากๆเลยใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะคะเราก็จะเบี่ยงผมมาทางด้านซ้ายก่อนหรือขวาก็ได้นะคะใครเบี่ยงข้างไหนสวยก็ข้างนั้นเลยฟรีสไตล์นะจ๊ะเราก็จะหยิบปอยผมจากริมฝั่งขวาและซ้ายนะคะทั้งสองฝั่งเลยแบบนี้นะคะ นำมามัดรวมกันค่ะพระเอกของเรานี่แหละนะคะหนังยางมัดลงไปเลยแล้วก็ ทวิสต์กลับเข้าไปค่ะให้มันเป็นเกลียวแบบนี้เนาะ ดึงขึ้นค่ะ ใช้นิ้วดึงดึงออกค่ะแต่ตอนนี้จริงๆเราก็ทำไปก่อนก็ได้เนาะเราไม่ต้องรีบดึงนะคะเดี๋ยวเราค่อยดึงตอน finish look ตอนจบเลยค่ะเอาใหม่นะคะหยิบผมขึ้นมาช่อเล็กๆค่ะไม่ต้องใหญ่มากเพราะว่ายิ่งเราได้ช่อที่เล็กเนี่ยเปียของเรามันจะดูถี่แล้วก็ดูฟูมากนะคะตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องม้วนผมก่อนเลยจริงๆผมแบบตรงๆอะไรก็ทำได้นะคะอยู่ที่ฝีมือของแต่ละคนในการดึงเปียให้ฟูออกค่ะตวัดเข้าไปเฮ้ยง่ายเนาะทำได้ทุกคนเจ๊บอกเลย
Wow.
มาถึงช่อสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะค่อยๆดึงเปียของเรานะคะให้ฟูออกค่ะดึงเบาๆนะจ๊ะเดี๋ยวผมมันจะหลุดนะคะ แล้วโบก็จะใส่อ c เซสซอรี่นะคะโดยการใส่ทะดานี่ลงไปเลยค่ะเป็นที่คาดผมฟรุ้งฟริ้งเข้ากับเดรสของบัวในวันนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวบัวจะมีเล่นเกมแจกที่คาดผมอันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเข้าไปเล่นกันในแฟนเพจของบัวได้เลยนะคะเดี๋ยวบัวจะขึ้นลิงก์ไว้ที่ด้านล่างค่ะที่คาดผมอันนี้เนี่ยนะเห็นคนขายบอกว่าเป็นอันที่พี่ชมพู่ใช้ใส่ในรายการสามแซ่บด้วยนะจ๊ะอยากได้กันแล้วใช่ไหมก็เตรียมตัวเข้าไปเล่นเกมได้เลยนะคะโอเคค่ะเท่านี้นะคะแล้วเราก็จะติดดอกไม้ไปด้วยนะคะวันนี้นี่ขนมาทั้งสวนกันเลยทีเดียวเชียวแหละ อันสุดท้ายนะคะจะติดที่ตรงปลายเลยค่ะ เอาละค่ะ ทรงผมสวยที่ Buablink ใช้เพียงแค่หนังยางก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทรงผมสวยหวานขนาดนี้นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บัวด้วยนะคะ และอย่าลืมกดปุ่ม subscribe เพื่อติดตามทรงผมใหม่ๆจากบัวด้วยนะ รับรองค่ะว่าจะมีของสวยๆงามมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทำตามกันอีก เยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Buablink ต้องขอลาไปก่อนละค่ะ อย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกเล่นเกมกันได้ที่แฟนเพจของบัวนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ